สวัสดีค่ะ พบกับมดกับการสอน Tutorial เกี่ยวกับการทำผมอีกแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยหลังจากที่มดเคยทำมาให้ดูแล้ว ก็ประสบความสำเร็จดีค่ะ คือสอนทำผมเองที่บ้านเนี่ยก็ทำให้หลายคนสามารถทำตามได้แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินที่ร้านนะคะ วันนี้เราจะมาทำผมทรงนึงค่ะ เป็นผมที่ตรงแต่มี volume ตรงปลายแล้วก็ดูพองหน่อยก็อย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดผมเรามันมันฟีบมากใช่ไหมคะ มันก็ดูไม่ดี มันก็ดูไม่แบบไม่เป็นธรรมชาติ มันดูแบบรีบๆติดหัว เดี๋ยวมดมีวิธีค่ะ ก็มดใช้ Le'Sasha power four นะคะ ก็จะเป็นตัวเดิมที่บอกแล้วว่ามีทูมารีนนะคะ ก็ทูมารีนก็จะช่วยปล่อยประจุมาจับกับประจุที่ผมเราก็จะทำให้ผมเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นดีขึ้นแล้วก็ดูมีเงาสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะประมาณนั้น โอเค คราวนี้มดจะใช้หัวโลแบบนี้นะคะ ที่ที่มีขนขนแปรงหนาๆหน่อย เพราะว่าเราจะทำผมให้มันดูโค้งแล้วมี volume อ่า เริ่มต้นในการเราก็เก็บผม เก็บผมส่วนหนึ่งขึ้นไปก่อน แล้วเราก็เริ่มจากส่วนล่างก่อนนะคะ ต้องมีไฟติดนะคะ มันถึงจะมีการปล่อยทัวมารีนออกมานะ เราจะลากผมแบบนี้นะคะ แล้วก็มาม้วนตรงปลายนะนี่นะคะ พอเราลากมาเนี่ย ผมตรงส่วนนี้เราจะตรง แต่ว่าปลายเนี่ยมันจะงอให้เรานิดนึง ก็ทำไปทั่วๆ ค่ะ จากนั้นก็ปล่อยผมลงมานะคะ แล้วก็ ปล่อยผมที่เก็บไว้เมื่อกี้ลงมาครึ่งนึง แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งไว้ก่อน แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คือค่อยๆโรไดให้ไดตรงนี้ให้ตรง แล้วก็โรปลายนะคะ ค่ะ สุดท้ายก็เอามวยข้างบนเนี่ยลงมานะคะ แต่เราเลือกว่าเราจะ ทำแสกยังไง เรามีผม หน้าม้าอย่างนี้นิดนึง เราก็ควรจะ เอาลงมาเก็บให้สวยงาม ฉะนั้นเราก็ แสกให้มันดูเป็นแสกเฉียงนะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อน เหมือนเดิมค่ะ ม้วน ค่ะ สุดท้ายก็ เอาเจ้ามวยเนี่ยลงมานะ เราดึงให้ตึงแต่ว่าเอ่อเน้นยกโคนนะคะ เน้นแบบให้ให้โคนพอง ส่วนที่เหลือที่ดูแฟบๆเนี่ยค่ะ เราก็ทำเหมือนกันคือ ให้โคนพองนะคะ โอเค เอ่อ ลอนที่ม้วนเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากระจายมันนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราม้วนไว้เป็นช่อใช่ไหมคะ เราก็จับ เขากระจาย มันก็จะได้เป็น ทรงที่เรียกว่า straighten and volume นะคะ ก็คือ ตรงลงมาแล้วก็ นี่ เป็น พวงลอนอยู่ตรงปลาย volume อย่างนี้นะคะ เราเอาเป็น volume ที่ม้วนเข้าก็จะได้ดู อย่างนี้เลยก็จะเป็นชั้นๆชั้นๆลงมา ส่วนผมข้างหน้าเราก็ ปาดไว้เพราะว่า ปิดเหม่งด้วย ดูดิ เยอะขนาดนี้ไม่ได้ ปิดไว้ปิดไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าตรงโคนเนี่ยมันแฟบ เรามีวิธีค่ะ ถอดเจ้านี้ออก ตรงนี้นะคะ ปุ่มถอด แล้วก็เป่าลมเย็น เอ่อ เป่าลมที่ไม่ใช่ร้อนนะคะ มันจะมีตำแหน่งแรกเนี่ย จัดการ เออดิฉันไม่ได้โดนอะไรมานะคะ มันเป็นวิธีการที่จะสวยจริงๆนะ มัน มันต้องผ่านกระบวนการกระเจิงแบบนี้จริงๆ ก็เนี่ยค่ะ พอเราเป่า เอ่อ เขาเรียกว่าเป่า มดเรียกว่าเป่า เป่า ดันโคนให้มันพองอะนะ นี่ แล้วเราก็ จับอีกนิดนึงค่ะ กระดึมกระดึมกระดึม คือมดชอบให้มันดู กระเจิงแบบเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ มดไม่ชอบผมที่แบบเรียบแป้ติดติดหัวเลยอะ มันดู มันดูแบบไม่ ไม่ธรรมชาติแล้วดูแบบยังไงก็ไม่รู้อะ เนี่ยเราก็แต่งเอาค่ะ เห็นไหมมันก็จะได้ strength and volume ตรงปลายนี่ volume ขนาดนี้เลย ก็ถ้าจะต้องการให้ทั้งหมด volume เข้ามาข้าง ข้างในทั้งหมดนะคะ เราก็ใช้นิ้วเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะ เข้ามาข้างใน อย่างนี้ ถ้าตรงไหนยังพลาดไปก็เอาเจ้าเนี่ย จับ แป๊บหนึ่ง คือจับให้มันเหมือนแบบ เข้านะ เข้าเธอต้องเข้าที่เข้าทางนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เด็ดออก มันก็จะ ม้วนเข้ามานะคะ แต่ หมดว่า เราทำให้มันดูแบบ เนี่ย คือมันเข้าแต่ว่ามัน มันก็จะมีแบบ ชีวิตของมัน อิสระของมันด้วย คือมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เราจะบังคับให้มันแบบเข้ามาอย่างเดียวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าทรงนี้จะใช้กันได้นะมดว่ามันเป็นทรงที่เราสามารถแบบไปทำงาน ไปเรียน ไปเที่ยว ไปเล่น ไปเดท ไปทุกอย่างได้ มันทำให้เราดูเป็นผู้หญิงที่ดูแบบเป็นธรรมชาติอะคือผมเราก็แบบ เออ ก็แบบอย่างเงี้ย ธรรมชาติ ฉันไม่จำเป็นต้องผมตรง ฉันไม่จำเป็นต้องหยิกทั้งทีเดียว แต่ว่าเรามีทุกอย่างให้คุณได้ค่ะ ทั้งตรง ทั้ง volume หยิกด้วยนะ ก็ โอเค ประมาณนี้กัน หรือเอาพองกว่านี้ เอาพองกว่านี้ได้ เอาพองกว่านี้เราก็เอามือเนี่ย เสยเข้าไปนะคะ ถ้าใครผมใครไม่อยู่เนี่ย ก็ฉีดสเปรย์ได้ ฉีดเซตแค่ตรงพวงเนี่ยค่ะ ให้ให้พวงเขาเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะชอบกันนะ เดี๋ยวตรงเอาตรงนี้แยกนิดนึง อ่า โอเค ไปดูภาพต้นแบบว่ามดทำมาจากแบบไหน ตึ้ง เป็นไงคะ สวยกว่าแบบใช่ไหม <laughs> มันมั่นใจว่าสวยกว่าเขานิดนึงอะนะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกันจนจบเลย หวังว่าคงเอาไปใช้ได้กัน แล้วก็ที่ถ้าใครที่ผมหยิกมากๆ มดว่าก็ก็ยิ่งง่ายนะ เพราะว่าตรงพวงเนี้ยมันจะเซตอยู่ตัวได้ดีกว่า ส่วนใครที่ผมตรงมากๆ ก็มดว่าควรใช้อะไรจับตรงนี้นิดนึง เพื่อให้เขาอยู่ตัวไม่งั้นมันอาจจะคลายได้นะคะ ยังไงพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้ามดจะมาสอนอะไร tutorial อะไรกันก็ติดตามนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ